ฮัลโหล สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Diablo สี่ นะครับ ใครหลงเข้ามาอย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม โดยคลิปนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องการไป พาไปเก็บตัวอ่า Aspect เหมือนเดิมครับผมเป็น Aspect ตัวเอ่อ Arrow Storm ครับ ก็คือเอ่อ Lucky Hit เนี่ยเวลาคุณใช้ skill เนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อยตัวธนูลงมาจากฟ้า ตรงจุดนั้นทำ damage สี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด สามวินาที โดยสามารถมีได้ถึง ห้า จุดด้วยกัน เจ๋งไหมล่ะครับ ตรง สี่หกห้าหนึ่ง นี้มันแล้วแต่คุณนะครับ แล้วแต่คนที่ drop ได้นะว่าช่วง damage มันอยู่เท่าไหร่ ก็จะเป็นตัวนี้ครับผมมาดู กด Y เหมือนเดิมครับสำหรับการไปเก็บตัว Aspect นะครับ กด Y แล้วก็เลือก Codex of Power แล้วก็กด Show My Card ครับผม ตัวเนี้ยคุณสังเกตดูถ้ามันเป็นการโจมตีเนาะมันอยู่ที่ Offensive แต่ผมได้มาแล้วแต่ผมจะพาไปเก็บเฉยๆอ่าดูครับ อ่านี่ Aspect of Arrow Storm โอเค คุณก็กดคลิกซ้ายเลยมันจะ pin on map ก็คือมันจะ mark ในแผนที่ให้คุณเนาะ คือมันจะอยู่ใน Dungeon Howl อะไรเนี่ย Howling Warren ใน map Scotland Scotland ผม mark ไปละก็อยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่เอ่อคุณ warp มาที่เมืองเซริก้านี่ก็ได้แล้วขึ้นมาทางนี้ นี่ Howling Warren ไปครับผม จัดไปม้าผี นี่โคตรเท่แต่ว่าเสียงมัน เสียงมันไม่แจ๋วอะเนี่ยฟังเสียงมันดิ มันเป็นม้าผีอะอะไรอะไรอะไรตีม้าผี ม้าผีเขากวางมูสครับผม สวยแต่ตอนกลางคืนน่ะม้าเนี่ยมันมี <laughs> มันมีแสง ผมได้มาสองสามตัวละโอเคถึงแล้วครับผมกับ Dungeon Howling Warren นะครับ เข้าไปเลยปุ๊บ มาดูกันว่าเป็นยังไง ก็คือถ้าคุณแค่เคลียร์ตัวภารกิจของ dungeon เนี่ย คุณก็จะได้ท่านั้นเข้ามาติดตัวแล้ว ก็จากนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณจะไปใส่ไอเทมตัวไหนนะครับ โอเค ภารกิจก็คือ Slay the Howling Maw สอง ฆ่าตัวเนี่ยสองตัว ตัวอะไรไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยในแผนที่มันจะชอบเป็นตัวหัวกะโหลกนะครับผม เพื่อพิษ ตอนนี้ยังเป็นผมเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วครับผมยังเป็นสายเดิมก็คือสายยิงทะลุ เดี๋ยวผมจะไปหามาก่อนว่ามันอ่านว่าอะไรวะอ่านไม่ออกภาษายิงทะลุแย่ ครับครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นภารกิจอย่างเงี้ยคุณไม่ไม่จำเป็นจะต้องฆ่า monster ทั้งหมดหรอก คุณก็แค่ หาไอ้ค่ายไงเห็นไหมเห็นไหมหัวกะโหลก หาค่ายตัวนั้นให้เจอ เฮ้ยต้องระวังพวกนี้นะครับ แล้วก็ระวังอ่าถ้ามันเป็นชุดหน้าแวมไพร์เนี่ยเนี่ยหายไปหนึ่งตัวเลยเห็นไหมอ่าผมเราฆ่าไปละยังไม่ทันดูเลยตัวอะไรวะ น่าจะเป็นมนุษย์หมาป่า ต้องระวังพวกหน้าแวมไพร์ถ้ามันเข้าถึงตัวคุณแล้วมันตีคุณนะเลือดมันจะเด้งไง เนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้ แต่มันเห็นแล้วมันอดใจไม่ไม่ไหว
I'm not ready yet.
ต่อไปก็ไปหาไอ้กะโหลกอีกตัวหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหมก็คือจะเป็นท่านี้เห็นไหมครับ คือผมยิง skill นู้นไปแต่มี มีลูกธนูตกลงมาจากฟ้าใช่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  เอาเฮ้ย หายตัว ไปเร็วๆเลยครับผม เดี๋ยวผมเก็บนี่ก่อนเก็บ combo point อ่ะอ่ะอ่ะ อืม ติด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  เคลียร์พื้นที่ครับผม เห็นไหม skill ผมแจ๋วไหมอ่ะ <laughs> ผมก็โคตรเกลียดเลยตัวเมฆหา มัน มันอยู่คนละจุดกันอะมันกระจายพื้นที่กันแล้วก็ลุมยิงเราเนาะ นั่นเจอแล้วครับผม ถ้าเจอบอสเงี้ยแนะนำให้ใช้พิษก่อน โถโดนแล้วนี่ หายตัวแล้วเพิ่ม critical ไป
Low on energy.
มันมี passive อันหนึ่งที่มัน ถ้ายิง skill นี้ไปมันมีโอกาสที่มันจะล้มเนาะ ก็เลยสบายหน่อย โอเคพอเสร็จเราก็กลับไปที่ประตูที่มันล็อกที่มันเป็นม่านพลังบางแล้วเพราะว่าเรา เคลียร์ภารกิจที่มันให้เราทำไปแล้ว เพชรซะหน่อย นี่ไปครับ แล้วก็จะเป็นภารกิจต่อไปว่าเป็นอะไร ปลดปล่อย นักโทษหกคนนะครับ มันจะมีในแผนที่ครับนักโทษเดี๋ยวดู มันไอตัวหมาป่าเนี่ยมันมันจะกระโดดมาแล้วมันหายตัวแล้วบางตัวก็จะมีไฟที่เท้า เห็นไหมนักโทษมันจะเป็นรูปแบบแบบนี้ เดี๋ยวบางทีคุณเดินอย่างเมื่อกี้ผมเดินผ่านผมก็ไม่เห็นนะ ต้องดูในแผนที่ถึงจะเห็น หนึ่งสองสามเก็บ combo point ครับ ว้าวครับ ระวังระเบิด แข็ง แข็งไปสิ มันแข็งเพราะว่าผมใช้ท่านี้ Rain of Arrow อะ แล้วก็ผมมีไอเทมเป็นสร้อย unique นะครับที่ ทำให้มันเคลือบทั้งสามธาตุไว้ใน Rain of Arrow มันก็เลยแข็งถ้าปกติมันจะไม่แข็ง เพราะผมไม่ได้อัพธาตุน้ำแข็ง อ่าเดี๋ยวปล่อยตัวนี้ก่อน แล้วก็มีตัวนั้นอีกตัว จะช้านะครับถ้ามันเป็นตัว ตัว object ที่ให้ปล่อยตัวมันต้องเดินหลายที่เพราะมันไม่เอามากองรวมกันให้เรา มีไหนอีก เก็บ combo point แล้วซัดมัน combo point นั่นอีกคน มาหายตัวสิ เอ เหลืออีกหนึ่งคนครับผมเออน่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วตรงถ้าเราปล่อยอีกหนึ่งคนตัวนั้นก็จะเปิด แล้วก็กลับมา ถ้าเจอ monster ตัวเดียวก็ เอาเก็บ combo point ถ้ามันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มเนาะ ไหนวะนั่นไง นี่อะไรอ่ะ โอ้มัน มันเจออะไรไม่รู้ดู เก็บ เนี่ยมันมีไฟที่เท้า โอเคแล้วเราก็กลับไปตรงที่มันล็อกเมื่อกี้เนาะที่มันเป็นม่านพลัง แล้วผมหยิบหินนี่มาเพื่ออะไรเนี่ย นะ อย่างวะ สู้บอส ใช้พิษดีกว่า ยิงพิษเปิดไปก่อนครับให้เลือดมันลดเนาะแล้วก็เดินวนๆแล้วก็ skill อื่นถ้ามันไม่ตาย เดี๋ยวผมจะหาเอ้ยยังไม่ถึง เยอะ โอ้ผมติด ติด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  โดนขัง ไหนวะ เล่นโลต้องคอยดู วงวงที่พื้นให้ดีนะครับ เพราะมันจะระเบิดอ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ สี่ ซับซับซับ ผมว่าไปขายหมดแล้วครับพวกนี้ อ้าวอันอันนี้ object ตัวนี้ให้ฆ่า monster ทุกตัวนะครับคุณดูในแผนที่ถ้ามีแดงๆคุณอย่าเดินผ่านคุณต้องฆ่าให้หมด นี่เก่งไหมท่านี้ ก็คือท่านี้ก็คือ ท่าที่เรามาเก็บกันใน dungeon นี้แหละ ผมได้มาแล้ว แต่มาลงให้ดู ยิงใส่เรา โหดจริงอะไรจริงเรียบร้อยครับผม ผ่านละ ก็คือเนี่ยแค่นี้แหละจบละคุณได้ท่านั้นมาละ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะ Dungeon Complete ก็คือมันให้เราฆ่า monster ทุกตัวเมื่อกี้แต่มันมีบอสติดอยู่ด้วยเมื่อกี้หนึ่งตัวก็เท่านี้ครับผมกับ การเก็บท่า ชื่ออะไรนะ ไหนนะ Arrow Storm ครับผม เพิ่ม โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ จะปล่อยลูกธนูลงมายังพื้นที่ที่เราใช้ skill ขอบคุณที่รับชมครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ